สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับผมเนาะ แมลงปอบินผ่านสงสัยอากาศเย็นมากเลยวันนี้ นะครับอากาศเย็นเย็น แมลงปอก็บินนะฮะก็บินว่อนเลยแมลงปอนะฮะ แมลงปอก็บิน ถ้าแมลงปอก็บินมาเยอะขนาดนี้ต้องใส่อากาศจะเย็นแล้วล่ะนะฮะ เข้าหน้าหนาวแล้วมั้ง ใส่เข้าหน้าหนาวแล้วล่ะ อากาศเย็นมากเลย นะฮะ แมลงปอก็บินผ่านเลยบินเยอะมากเลยบินตั้งแต่เช้านะครับ ก็บินว่อนเลย เต็มฟ้าเลย ก็บินหากินแมลงนะฮะ เนี่ยฮะ <coughs> โอ้ย <coughs> เดี๋ยวฝน <coughs> เดี๋ยวฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวนี้จะไม่สบายเนี่ย คันนี้ขั้นตัวอยู่นะครับเมื่อวานเลยไม่ได้ไลฟ์นะครับผมเนาะเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์จ้ะ เดี๋ยววันนี้ค่อยเจอกันเนาะนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าไหวนะครับ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกท่านพี่ๆทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า